สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Katlynn ดีนะคะ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะคะ Tips and Trick นะคะ ในการไปเที่ยวสิงคโปร์ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ซึ่งเราเพิ่งกลับมาได้ สอง วัน เย่ ไปเลยจ้า การกรอกข้อมูล การเตรียมข้อมูลนะคะ การเตรียมข้อมูลในสำหรับการไปเที่ยวค่ะ สิงคโปร์เนี่ย ก็ไม่ยากเลย ตอนแรกคือเราก็ไปดูคลิปอื่นใช่ไหมก่อนไป แล้วก็บางคลิปก็แนะนำว่าเออปริ้นไปเผื่อปริ้นพวกเอกสาร การจองโรงแรม ตั๋วเครื่อง ตั๋วเครื่องบินนู่นนี่นั่นไปเผื่อหน่อยก็ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เอาความจริงนะคะ ไม่ได้ใช้เลย ไม่ได้ใช้อะไรเลย ไม่ได้ดูอะไรเลย คือตอนแรกอ่ะเราค่อนข้างกังวล เพราะว่าเราอ่ะมีการเปลี่ยนชื่อใช่ไหม แต่ว่าในการกรอก กรอก ไอ ซี เอ อะค่ะ กรอก เอ่อ immigration บนเว็บไซต์ของทางสิงคโปร์เนี่ย เขาก็มีให้ใส่ไปเลยนะว่า เออ คุณเคยมาสิงคโปร์ด้วยชื่ออื่นไหม เราก็ติ๊กไปเลยค่ะว่า เออ ใช่ ฉันเคยไป แล้วก็กรอกชื่อเก่าไป แล้วก็พวกเอกสารต่างๆนะคะ ก็ไม่ได้ใช้ เนี่ย เตรียมพาสปอร์ต เตรียมอะไร ไม่ได้ใช้เลย ไม่ได้ดูอะไรเลยค่ะ ก็เข้าง่ายมากๆ ไม่ได้ถามอะไรด้วยนะ เออ ข้อสองก็คือหัวข้อที่สองก็คือต้องแลกเงินสดมาไหม บอกเลยว่าเงินสดก็ยังเป็นที่จำเป็นต้องใช้อยู่นะทุกคน ก็คือติดไปสักหน่อยก็ดีค่ะ คือในการเที่ยวของเราเนี่ยเราใช้เป็นการ์ด เอส ซี บี เนาะ เอส ซี บี Planet อืม ซึ่งมันก็สามารถแท็บได้จ่ายได้ทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งรถไฟฟ้าด้วยการเดินทางจริงก็ใช้ได้ แต่ว่าเราก็ตอนแรกเราไม่รู้เนาะ เราก็ไปซื้อ Easy Link Card ซึ่งเป็นการ์ดของสิงคโปร์ นี่ใบนี้ นี่เราก็ไปซื้อใบนี้มา ซึ่งถ้ามีแค่มีใบนี้นะคะ ส่วนใหญ่ที่จะใช้ก็คือเวลา เวลาเราเดินทางเราก็ใช้อันนี้ แต่ว่าพอเรา เอ่อ ซื้อของเราก็ใช้เป็น เอส ซี บี เนาะ ค่อนข้างรับ เอส ซี บี Planet ใช้ได้หมดเลย แต่ว่าบางร้านจะมีน้อยมากๆ บางร้านเช่นร้านอาหารแบบ เอ่อ เก่าๆหน่อยหรืออะไรเงี้ย ที่มันเป็นสตรีทฟู้ดอะไรเงี้ย บางทีเขาไม่รับ แต่ว่าในเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่เราเจอมาทั้งหมด มีแค่ร้านเดียวเองนะที่ไม่รับ เออ ก็จ่ายเป็นเงินสดแทน แล้วก็จุดอีกจุดหนึ่งที่ต้องใช้เงินสดก็คือตอนขึ้น Grab ค่ะ เพราะว่าพอเราเข้าประเทศเขาใช่ปะ เราก็จะต้องมีการเปลี่ยนซิมการ์ดเป็น เอ่อ ซิมการ์ดของประเทศเขา มันก็ทำให้บางบัตรเครดิตอะที่มันผูกกับเบอร์เราที่ไทยอะมันไม่สามารถ insert การ์ดเข้าไปได้นะคะ เพราะว่าเวลาเขาส่ง โอ ที พี สำหรับยืนยันอะเขาก็ส่งเข้าเบอร์เก่าใช่ไหมที่ไทย คราวนี้เราก็เลยไม่สามารถผูก เอ่อ Grab เข้ากับบัตรเครดิตที่เราใช้ประจำได้ค่ะ อันเนี้ยก็เลยต้องเป็นการใช้เงินสดเพื่อจ่าย Grab เท่านั้น เออ แต่ว่า ถ้าใครใช้บัตรของกรุงศรีอ่ะเหมือนจะทำได้นะ เพราะว่ากรุงศรีอ่ะเขามีตัวแอป YouChoose ใช่ปะอันนี้เราไม่ได้สปอนเซอร์นะทุกคน แต่ว่า มันใช้ได้ มันก็ต้องยอมรับว่าใช้ได้ดีนะคะ เพราะว่ามันแค่เอ่อส่ง เขาก็จะส่ง โอ ที พี เนี่ยเข้ามาที่ตัวแอป แล้วเราก็ดูผ่านแอปได้ อืม ใช่ อันนี้เราเราเราใช้มาแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นบัตรอย่างอื่นอะที่เขาจะต้อง โอ ที พี เข้าเบอร์โทรศัพท์อะอ่าอันนั้นก็คือใช้ไม่ได้นะคะ เอ่อข้อสำคัญเลยนะคะ ที่เราลืม ที่เราลืมก็คือเราลืมคืนบัตร Easy Link ค่ะ ลืม refund ใบนี้นะคะ เราจะต้องคืนที่ ตรงสถานีรถไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนเราจะ ก่อนเราจะไปที่สนามบินเนี่ย เราจะต้องคืนใบไปไปแลก refund ใบเนี้ยที่สถานีรถไฟฟ้า ไปเลยนะคะ ไม่สามารถแลกที่สนามบินได้ ที่สนามบินรู้สึกว่าจะอยู่แบบ terminal ที่ไกลมากๆ เออ มันจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีอะค่ะ จากตัว terminal ที่เราจะบิน ออกจากสิงคโปร์ หัวข้อต่อไปก็คือการจองตั๋วต่างๆผ่าน Klook นะคะ อันเนี้ยเรา ก็ดูในคลิปอื่นๆเนาะเขาก็มีการจองผ่าน Klook ซึ่งก็มีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถควบคุม เอ่อค่าใช้จ่ายได้ชัดเจนนะคะ ก็คือจองไปหมดเลย ที่เราจองไปทั้งหมดอะประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะคะ ก็คือมีทั้งเอ่อจองเที่ยวเป็นเอ่อ Klook Pass เนาะเข้า Universal ได้เข้า At เอ่อ Sea Attraction พวกแบบสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆที่คนไปกันเนี่ย ไปได้ถึงมีให้เลือกมากสุด ห้า จุดเลยนะ เราก็เลือกไปแค่ประมาณ สามสี่ จุดนะ ถ้าจำไม่ผิด ก็มันก็จะตกอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย กว่าบาท เออ ซึ่งข้อดีของมันก็คือสามารถ เอ่อ บางที่นะคะ ก็คือไปแล้วก็สแกนได้ สแกนได้เลย สามารถเอาโทรศัพท์เนี่ยเปิดบาร์โค้ดแล้วก็สแกน สแกนเข้าได้เลย ไม่ต้องไปต่อแถวซื้อบัตร แต่เราก็จะบอกถึงข้อเสียนะคะ ที่มันไม่ค่อยเหมาะกับ ไลฟ์สไตล์การเที่ยวของเราเท่าไหร่ เพราะว่าเราอะค่อนข้าง ทริปเราเนี่ยค่อนข้าง slow life เอาจริง ค่อนข้างชิล มันทำให้การแบบ fix เวลาที่แบบ เออ สมมุติเราซื้อไปใช่ไหม เราก็ต้องกำหนดว่าเราจะไปที่ไหนวันไหนช่วงไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในบางกิจกรรม ซึ่ง เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เออ ส่วนตัวเราไม่ค่อยชอบ เพราะว่ามัน เราชอบแบบว่า เออ ถ้าสมมติว่า plan เปลี่ยนเดินทางแล้วแบบมันช้ามันอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถ flexible ที่มันจะเปลี่ยนได้ ไม่ต้องแบบต้องไปต้องรีบไปเพื่อให้ทันเวลาอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่ามันก็สะดวกนะทุกคน มันสะดวกมากไม่ต้องต่อคิว แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยอยากแนะนำก็คือเราอ่ะมีการจองซื้อซิมเราดูแล้วอ่ะมันได้ตั้งร้อยกิก แล้วก็เอ่อพวกอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยก็ดูโอเคจริงๆอินเทอร์เน็ตโอเคเลยนะถ้าซื้อผ่าน ผ่านแอปไปอ่ะแต่ว่าที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยก็คือเราอ่ะไปต้องไปยืนรออะทุกคนเพื่อแลกรับซิมการ์ดอันเนี้ยหนึ่งชั่วโมงเต็มๆซึ่งแบบคนอะไปออกันเยอะมากแล้วก็มีเคาน์เตอร์ที่รับ แค่อันเดียวเออแล้วก็คนทำแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทำให้เราเสียเวลาไปค่อนข้างเยอะเลยค่ะอัน แล้วที่จริงแล้วอะเราก็สามารถไปหาซื้อที่สนามบินได้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็ลองไปเปรียบเทียบราคาดูได้ ข้อต่อไปนะคะที่อยากแนะนำก็คือเราจะแนะนำเลยให้เผื่อเวลาในการเที่ยวสนามบินเอาไว้ตอนที่เราไปถึงนะคะ เพราะว่า Arrival Hall ที่นั่นอ่ะก็จะเป็นจะมี น้ำพุเนาะ Jewel of Changi นะคะ แล้วก็มีพวกร้านต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเพลินมากทุกคน เราสามารถแบบ เดินแบบเหมือนเดินห้างอะวัยรุ่นติดห้างอย่างเราก็คือเดินชิลสวยงามแล้วก็ enjoy นะคะ แบบถ่ายรูปได้หลายมุมมากๆเลย ก็เผื่อเวลาไปเลยค่ะ หรือว่าบางคนแบบหิวข้าวอะไรเงี้ย ก็ซื้อข้าวกินอะไรที่นั่นเรียบร้อยให้เสร็จแล้วค่อยเข้าเมืองก็ได้อืมแต่แนะนำเลยนะให้เผื่อเวลาไปเพราะว่าตรงโซนน้ำพุเขาอะสวยมากจริงๆเออก็แบบจะได้มีเวลาแบบว่าเที่ยวชมอะไรงี้เยอะๆนะคะ ต่อไปก็คือระบบการสั่งอาหารนะคะที่ร้านอาหารในสิงคโปร์คือระบบสั่งอาหารเขาว่าน่าสนใจมากๆทุกคนเราชอบมากแล้วก็อยากแบบ อยากเอามาทำในไทยเลยอะก็คือเขาใช้วิธีสแกนนะคะในการสั่งแล้วก็ในการดูเมนูก็คือสมมติว่าเราเข้าร้านอาหารใช่ไหม
ตอนแรกอ่ะเราก็คือร้านแรกที่เรากินอ่ะเรายังไม่รู้ระบบนี้ก็คือเข้าไปนั่ง แล้วเราก็พยายามจะเรียกพนักงานเขาแบบยกมือยกมือยกมือแบบเห็นฉันหน่อยเห็นฉันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือนานมาก
แล้วปาเขาก็บอกว่าอ๋อสแกน scan for order ก็ เราก็เลยอ๋อโอเคเราก็สแกนแล้วเราก็เลยได้สั่งนะคะ ก็คือแทบทุกร้านนะคะใช้ระบบนี้ซะส่วนใหญ่ก็คือเข้าไปนั่งได้เลยหาโต๊ะนั่งแล้วก็สแกน เพื่อเพื่อเพื่อสั่งอาหาร แล้วก็พอสั่งพอกดเสร็จอ่ะเขาก็จะกดออเดอร์ให้เราออเดอร์ออเดอร์ก็จะไปเด้งเข้าไปที่ครัวเลยนะคะแล้วก็พนักงานก็จะมีหน้าที่แค่เอามาเสิร์ฟเราพอเขาเอามาเสิร์ฟเราเสร็จกินเสร็จเราก็เดินไปจ่ายที่แคชเชียร์เท่านั้นเลยค่ะก็คือไม่ต้องไม่ต้องเอ่อไม่ต้องเสียเวลาเพื่อเรียกเขาเพื่อมาออเดอร์อะไรเขาเลยนะคะ แล้วก็ข้อต่อไปที่อยากจะแนะนำก็คือค่ากินแพงช้อปปิ้งแพง ก็เพราะว่า ทุกคนตีไปเลยว่า เหมือนเรากินข้าวตกมื้อละสามร้อยบาทอะทุกมื้อ อืม ถ้าเรากินสามมื้อต่อวันอะเราก็คูณไปนะคะ เนี่ยคือราคามาตรฐาน และแล้วถ้าเรากินร้านดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบแพงขึ้นไปอีก อืม แต่ว่าอาหารที่นู่นที่รู้สึกว่าอร่อยก็คือพวกร้านอาหารจีนนะคะ อร่อยมาก แต่ว่าเราไม่ค่อย เรายังไม่ค่อยประทับใจร้านอาหารที่เป็นพวกข้าวมันไก่หรือว่าข้าวอะไรเงี้ยสักเท่าไหร่นัก เดี๋ยวเราจะมีคลิปแยกแนะนำนะคะ ร้านที่ร้านเด็ดที่เราคิดว่าควรไปตามค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ได้นะคะ แล้วก็พวกเรื่องของของช้อปปิ้งของช้อปปิ้งเนี่ยบอกเลยนะคะว่าราคากระฉูดยิ่งกว่าประเทศไทยไปอีก เพราะว่าด้วยค่าเงินด้วยแล้วก็หลายๆอย่าง คือ อย่างพวกเอ่อ high brand พวกแบรนด์เนมหรืออะไรเงี้ย อันนี้เราก็แอบไปโฉบๆมานิดนึงอะเนาะ แอบไปแบบดูราคานิดหน่อย ซึ่งขนาดว่าอยู่ในสนามบินอะทุกคนซื้อตรงสนามบินชางงีนะคะ ก็คือราคาเท่ากับช็อปในพารากอนที่บ้านเรา อืม เพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่า เออ ก็ไปดูสำรวจคอลเลกชันอะไรอย่างเงี้ยได้ หรือว่าบางคนที่แบบคิดว่าอยู่ไทยแล้วจะไม่เจอ เอ่อ สินค้าใหม่ๆ หรือคอลเลกชันสวยๆ ถ้าบังเอิญไปเจอที่นู่นแล้วถูกใจอ่ะ ก็ ก็จัดเลยค่ะ เพราะแต่ว่าบอกเลยว่าราคาก็คือพอกันนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ต่าง ไม่ได้ถูกกว่า ข้อแนะนำต่อไปก็คือการเที่ยว Universal Studio สำหรับสายลุยสายเที่ยวนะคะ ที่ชอบเล่นเครื่องเล่นเนี่ย บอกเลยว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะคะ ยิ่งถ้าไปวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคือเยอะมาก เยอะแบบ เออ นั่นแหละ เยอะมากอะ ถ้าคุณอยากเก็บ เครื่องเล่นให้ครบเนี่ย ก็แนะนำว่าซื้อ Express ไปเลย เป็น Universal Express นะคะ ราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อยู่ตรงแถว Transformer เนาะ ก็ซื้อไปเลยค่ะ แล้วก็คุณก็จะได้เล่นครบทุกอย่าง อันเนี้ยเราเคยซื้อตอนไปคราวที่แล้วเนาะ เมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้ว ก็คือเราสามารถเก็บ เก็บทุกอย่างภายในวันเดียวได้ เออ แต่ว่าครั้งเนี้ยเราไม่ได้ซื้อนะคะ ก็อยากแนะนำว่าเวลาแบบ เออ เดินทางตอนกลางคืนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ต้อง ต้องสังเกตหน่อย คือคนไม่ได้มี ไม่ คือกฎหมายอ่ะเขาค่อนข้างครอบคลุมนะคะ แต่ว่า เออ ก็เราก็เป็นนักท่องเที่ยวเนาะ เราก็ต้องระมัดระวังตัวเองหน่อย ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมี เอ่อ เดี๋ยวเราจะทำคลิปแชร์ประสบการณ์ ที่ค่อนข้างน่าตกใจแล้วกันนะ ในประเทศสิงคโปร์ในคลิปหน้านะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันได้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกันค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละค่ะ ใครไปเที่ยวสิงคโปร์นะคะ ก็เตรียมรองเท้าดีๆนะคะ เดินเยอะๆ เพราะประเทศนี้เดินเยอะมาก แต่นั่นแหละ เราก็จะได้ไปต่างประเทศหลังจากที่ หยุดยาวมาหลายปีค่ะ ก็คลิปนี้ก็เท่านี้ค่ะทุกคน ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย